สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับวันนี้นะครับโอ๊ตก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองหลวงที่กรุงเทพมหานครนะครับได้ใช้บริการรถไฟใต้ดินซึ่ง ลึกมากๆลึกกว่าเมืองนอกอีกนะครับก็โอ๊ตได้มาสำรวจชั้นล่างนะครับซึ่ง เมื่อกี้นะครับโอ๊ตได้ขึ้นมาจากตรงจตุจักรมาสีลมนะครับก็จะมีหลากหลายสถานีนะครับแต่ว่า แต่ละสถานีนะครับก็ มีเยอะมีหลายสถานีเลยทีเดียวนะครับจอดบ่อย แล้วก็ตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับเป็นบันไดเลื่อนที่สูงมากสำหรับโอ๊ตนะครับเพราะว่ามันลึก <coughs> มันลึกมากเลยทีเดียวแล้วก็ถือได้ว่าเป็นการก่อสร้างที่ เหนือนะครับล้ำยุคมากๆเลยนะครับเพราะมันลึก แล้วก็ตอนนี้นะครับโอ๊ตถึงที่สถานีสีลมแล้วนะครับแล้วก็ จะเซอร์ไพรส์นะครับว่าสถานีสีลมจะไปโผล่ที่ไหนนะครับ ซึ่งตรงของรถไฟใต้ดินมันจะมี2ชั้น เท่ากับว่าชั้นเมื่อกี้นะครับที่ผ่านมานี้กับชั้นล่างอีก1 step นะครับ ก็เท่ากับว่ารถไฟใต้ดินจะมีอยู่2 step นะครับ2ชั้นในใต้ดินก็มี2ชั้น นะครับก็จะไป direction ก็จะอาจจะมีหลายทางนะครับ ซึ่งในส่วนนี้โอ๊ตก็ไม่สันทัดนะครับก็แต่ถ่ายรูปไว้ว่ามีสถานีไหนบ้างนะครับ ตอนนี้โอ๊ตมาถึงที่สถานีสีลมแล้วนะครับ ก็ มันจะไปโผล่ที่ไหนเนาะ น่าจะโผล่ ที่ศาลาแดงนะครับ ตัวเหรียญนี้นะครับโอ๊ตก็ได้รับมานะครับ43 บาททุกสถานีนะครับ ก็ใช้แบบ ง่ายๆนะครับก็แค่ หยอดลงไปในตอนขาออกหยอดลงไปนะครับแล้วก็ตัวนี้มันก็จะเปิดนะครับ แล้วก็สามารถซื้อ <coughs> เหรียญตัวนี้ได้นะครับพลาสติกนี้ได้ที่ออฟฟิศนั้นนะครับ แล้วก็ทางออกนะครับก็จะเป็น บันไดเลื่อนอีกเช่นเคยนะครับตรงนี้ ถือได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ มันก็ดูสูงเหมือนเดิม นะครับลึกมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะ ชมภาพบรรยากาศของสีลมนะครับ ก็จะไปโผล่เพราะว่าวันนี้เป้าหมายของโอ๊ตก็คือวัดแขกนะครับซึ่งวัดแขกจะอยู่สีลมแต่โอ๊ตก็ไม่แน่ใจว่าไกลเท่าไหร่โอ๊ตอาจจะใช้ ขึ้นรถ อาจจะใช้บริการรถ มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ตรงไหนนี่ ตรงไหนเนาะนึกไม่ออกนะครับ สะพานไทยญี่ปุ่นนะครับ ตรงที่โอ๊ตโผล่ตรงนี้นะครับเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับ เป็นอีกมิติหนึ่งเลยทีเดียว โอ๊ตมาโผล่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้มันก็มีทางออกหลายทางนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นอนุสาวรีย์เสด็จพ่อร.6อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จริงๆถ้าโอ๊ตขึ้นอีกทางหนึ่งมันก็จะไปโผล่ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้น คือตรงนั้นก็จะเป็นสีลม ยังไงเอ่ย อ๋อ เวียนหัวแล้ว <laughs> เบลอ สีลมอยู่ทางนี้นะครับสีลมอยู่ทางนี้ถูกต้องแล้วเพราะโอ๊ตจำห้างนี้ได้นะครับนี่เป็นห้างสรรพสินค้าเก่าซึ่งตอนนี้รีโนเวทใหม่ นะครับเคยปิดตัวไปแล้วก็ตอนนี้เปิดใหม่แล้ว ก็ถ้าไปสีลมก็เดินไปทางนี้นะครับ แล้วโอ๊ตก็ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะครับ โอ๊ตคิดว่า โอ๊ตน่าจะทานข้าวก่อนที่จะไป สีลมนะครับ งงๆนะครับ งงๆหลงทางนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวถ้าโอ๊ตทำ ธุระเสร็จนะครับ ก็ไปไหว้ขอพร นะครับแล้วก็จะมาหาเวลาไลฟ์สดนะครับแล้วก็ พี่ทนายหญิงนะครับ ก็ อยากเจอโอ๊ตวันนี้นะครับก็จะได้เจอพี่ทนายหญิงนะครับเนาะ มันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับจนโอ๊ตจำไม่ได้นะครับ กรุงเทพก็เปลี่ยนไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ เอ๊ะหรือว่าโอ๊ตหลง เพราะว่าโอ๊ตโผล่ มันจะมีทางให้เลือกโผล่หลายหลายที่จุดนะคะเมื่อกี้อะศาลาแดงเจอแล้วครับ จะมีป้ายศาลาแดงตรงนี้ แล้วก็จะมีสกายวอล์กกิ้งนะครับ แล้วก็รถไฟฟ้ามหานคร นะครับ แล้วทางฝั่งนู้นก็จะมีร้านค้าเยอะเลยนะครับเรียงรายหลายหลายร้าน นะครับ โอ๊ตมาถูกทางแล้วครับ ก็ไม่ได้มากรุงเทพนานนะครับ ก็จะมีร้านค้านะครับ ภาพบรรยากาศเก่าๆก็มานะคะเพราะฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งสีลมซอย4ซอย8นะครับ แต่ว่า ในส่วนของสกายวอล์กจำไม่ได้นะครับไม่เคยใช้ มีด้วยเหรอมีตอนไหนนี่ ร้านกาแฟสั่งกลับบ้าน ก็เป็นการใช้ชีวิตเมืองกรุงนะครับ ศาลาแดงนะครับ เอาฝั่งนู้นจะมีร้านค้าเยอะกว่านะคะแล้วก็มีวินมอเตอร์ไซค์ มีวานิพกด้วยนะครับ โอจะไปทำบุญก่อนมาทานอาหารนะครับ ก็จะไปที่วัดแขกก่อนนะครับ ก็จะเดินให้มันคุ้นทางก่อนนะคะเพราะว่ารถ มอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์มีเยอะนะครับ สีลมคอมเพล็กซ์พลาซ่านะครับเป็นของเซ็นทรัล ภาพบรรยากาศเก่าๆที่โอ๊ตเคยมานะครับ นั่นก็ซอยที่ธนิยะนะครับ ที่โอ๊ตมากับพี่จอยจอยกับพี่อิสระเมื่อคืนก็คือโผล่มาจากซอยนั้นนะครับ เป็นซอยพัดพงนะครับ แล้วฝากฝั่งนี้ก็จะมีร้านอาหารร้านค้านะครับ ซึ่งตึกพักพงก็เปลี่ยนไปนะครับบูรณะ ทำการปรับปรุง กลางวันกับกลางคืนแตกต่างกันมากเลยนะคะเพราะว่ากลางคืนก็จะเป็นแสงสีนะครับตรงนี้ กลางวันก็จะเงียบๆนะครับ ยังมีร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะครับมีสตาร์บัคด้วยนะครับ จริงๆแล้วโอ๊ตก็จะลองเดินก็ได้นะครับ ก็จะมีการกำลังก่อสร้าง โครงการก่อสร้างอะไรเนาะ โอ้ตึกสวยนะครับฝั่งนู้น อันนี้กำลังจะก่อสร้างตึกนะคะเป็น Welcome สีลมสมาคมเรารักสีลม ทางฝ้าฝั่งนู้นนะคะก็เป็นสีลมซอย4นะครับ สีลมซอย4ก็เป็นไนท์คลับนะคะเป็นคลับของ โลกสีรุ้งนะครับ หรือว่าชาวเรานะครับ LGBT ก็เป็นออกแนวไนท์คลับเป็นคาบาเร่ ตรงส่วนนี้ก็เป็นซอยคอนแวนต์นะครับ เดี๋ยวแต่ว่าจะมาทานส้มตำ บริเวณนี้นะครับ บรรยากาศแบบไทยๆมีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยผลไม้ ก๋วยเตี๋ยว นะครับของกินมีเยอะแยะเลยนะครับซอยนี้เพราะว่าเป็นโรงเรียนคอนแวนต์นะครับเนาะ เดี๋ยวโอ๊ตกำลังตัดสินใจก่อนนะคะว่าโอ๊ตจะ ไปด้วยวิธีการเดินหรือว่าใช้ วินมอเตอร์ไซค์ดีนะครับ จะลองถามราคาดูนะคะว่าเท่าไหร่ แล้วก็มาตัดสินใจดูว่าคุ้มไหมนะครับเพื่อว่ามันไกลพอสมควรนะครับจากวัดแขก พี่ครับไปวัดแขกเท่าไหร่ครับ40เนาะ นะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับโอ๊ตก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไป แว้นด้วยมอเตอร์ไซค์ เพราะว่าวันนี้ <laughs> รถไฟฟ้ามหานครก็ขึ้นแล้วรถไฟใต้ดินก็ขึ้นแล้วรถเมล์ก็ขึ้นแล้วแท็กซี่ก็ขึ้นแล้ว รถส่วนตัวนั่งกับพี่อิสระก็ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ5บริการ <laughs> 5อย่างเลยทีเดียวก็เดี๋ยวจะใช้วินมอเตอร์ไซค์นะครับ40 บาทก็ลำลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้ว เดี๋ยวจะแว้นมอเตอร์ไซค์ไปที่วัดสีลม จากสีลมไปวัดแขกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บายโอเชียงใหม่ CM Varity